3นะครับ วันนี้จะมารายงานความคืบหน้าปฏิบัติการที่ 5 นะครับ การทำแผนที่ภูมิประเทศด้วยการทำระดับพื้นที่นะครับ หน้าต่อไปครับผม อันนี้จะเป็นรายชื่อสมาชิกนะครับ จะมีนางสาวพลพัฒน์ประกามาศครับ นางสาวโควินทิพย์พึ่งสถิต นาย Pongsathorn KONGKA นายสุพนัทเชิดชู นายชนรันจีสะอาดครับ หน้าต่อไปครับ อันนี้จะเป็นแผนที่สังเขปสำรวจของ ดีแนวดีนะครับ นี่จะเป็นตารางของรุ่นพี่ครับผม หน้าต่อไปครับผม ตารางการคำนวณและปรับแก้ระดับนะครับ ขอเลื่อนไปหน้าแรกใหม่หน่อยได้ไหมครับ โอเค หน้านี้ การคำนวณนะครับ ได้ Unlimited Change นะครับ ลบ 0.39 ครับ 397 นะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนในงานระดับ ลบ 1.918 เมตรครับ ความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับให้มีได้นะครับ 7.892 มิลลิเมตรครับ ความคลาดเคลื่อนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับไม่ได้นะครับผม ไปหน้าต่อไปเลยครับ ผ่านครับ อันนี้จะเป็นแผนที่สังเขปแนวสำรวจ L นะครับ ตารางคำนวณนะครับ ได้การคำนวณ Unlimited Change นะครับ เท่ากับลบ 0.08 ครับ ค่าความคลาดเคลื่อนในงานระดับนะครับ ได้ลบ 0.391 เมตรนะครับ ความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้มีได้นะครับ 7.618 มิลลิเมตรครับ ความคลาดเคลื่อนอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับไม่ได้ครับผม หน้าต่อไป อันนี้จะเป็นแผนที่สำรวจ T นะครับ อันนี้จะเป็นของรุ่นพี่นะครับ แนวสำรวจ T ตารางคำนวณและปรับแก้แนวระดับ T นะครับ ได้ Limited Change เท่ากับลบ 1.862 ครับ ค่าความคลาดเคลื่อนในงานระดับนะครับ 0.008 เมตรครับ ความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้มีได้นะครับ 7.733 มิลลิเมตรครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ครับผม สรุปการดำเนินงานนะครับ แนว D นะครับ ระยะทางรวมของงานระดับนะครับ เท่ากับ 432.496 เมตรครับ Limited Change นะครับ เอา BS นะครับ ลบ FS เท่ากับลบ 0.397 นะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนที่ให้มีได้นะครับ 1.892 มิลลิเมตรนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนของงานระดับนะครับลบ 1.918 เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สามารถยอมรับได้นะครับ แนวที่2นะครับ แนว L นะครับ ระดับของงานระดับนะครับเท่ากับ 403.063 เมตรนะครับ Limit Change นะครับ BS ลบ FS นะครับ เท่ากับลบ 0.08 ครับ ค่าความคลาดเคลื่อนที่ให้มีได้นะครับ 7.618 มิลลิเมตรครับ ค่าความคลาดเคลื่อนของงานระดับนะครับลบ 0.391 เมตรนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สามารถยอมรับได้ครับ แนวที่3นะครับ แนว T ระยะทางรวมของงานระดับนะครับ เท่ากับ 415.25 เมตรครับ Limit Change นะครับ BS ลบ FS นะครับ เท่ากับลบ 1.862 ค่าความคลาดเคลื่อนที่ให้มีได้นะครับ 7.733 มิลลิเมตรครับ ค่าความคลาดเคลื่อนของงานระดับนะครับ 0.008 เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถยอมรับได้ครับผม เครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ ใช้โปรแกรม Excel ในการคำนวณครับ ใช้แอปพลิเคชัน Line และ Discord ในการพูดคุยสื่อสารนะครับ ใช้แอปพลิเคชัน Zoom ในการถ่ายคลิปวิดีโอ ใช้โน้ตบุ๊กในการปฏิบัติงานครับผม อุปสรรคที่พบและข้อเสนอนะครับ ข้อมูลที่ได้มาครับ อ่านค่ายากอาจทำให้ค่าผิดพลาดส่งผลให้การคำนวณมีความคลาดเคลื่อนได้ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ควรบันทึกข้อมูลด้วยโปรแกรม Excel แทนเพื่อความรวดเร็วในการคำนวณ และลดความคลาดเคลื่อนจากการอ่านข้อมูลผิดนะครับ สื่อสารค่อนข้างยากครับ เพราะว่าการทำงานต้องตรวจสอบความถูกต้องร่วมกันกับหลาย ๆ กลุ่มครับผม ก็วันนี้ผมตัวแทน A03 นะครับ ขอจบการรายงานผลแลบปฏิบัติการที่ 5 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ